ได้เวลาล่าสัตว์แล้วล่ะ <laughs> ดูมันดิโอ้ยวิ่งอู้ยเฮ้ยสิงโตสิงโต สิงโตไล่ <laughs> Lion King Lion King ไล่ให้ตายเถอะพระเจ้า ก็ต้องจัดสิ <laughs> Lion King โอ้โหทางนู้นก็มีเจ้าอะไรวะ ไม่ใช่บูเยติเป็นอะไรสักอย่างเออเจ้าเกมบ็อกแกมบ็อกแกมบ็อกตายละสิงโตวูบแล้วไปดีกว่า ด้านล่างก็มีนะครับ ตัวแม่ตัวแม่ ตัวแม่ทั้งเบิดเลยอันนี้ตัวผู้โอ้นี่โซนน้ำนะครับ ตัวผู้ยิงไม่ได้ ก็เอาตัวแม่แล้วกัน เปิดคลิปมาก็ได้เลยอะไรจะง่ายขนาดนั้น ทางนู้นมีอะไรอู้สิงโต Lion Lion King ตัวผู้